เราเมื่อ6 ปีที่แล้วยังไงบ้างกับ 18
ตามนั้นเลยครับจริงๆตูมว่าพี่หอมค่อนข้างพูดละเอียดมากๆในโหนกระแส นะครับเพราะว่าตูมก็เพิ่งมาฟังย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเต็มๆก็ตามที่พี่หอมแจ้งครับจริงๆเมื่อ6 ปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้มีแบบโอกาสมาคุยกับพี่ๆสื่อแล้วมาเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย behind the scene ที่แบรนด์มันจะต้องถึงจุดที่ไปต่อไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดทุกคนตามข่าวแบบมจสกเนาะมันใหญ่มากมันแบบล้มเป็นโดมิโนจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบสึนามิของวงการอาหารเสริมเลยอะครับมันก็เลยทำให้แบรนด์เราเจอวิกฤตหนักเหมือนกันในช่วงนั้นครับผม
กับการที่ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งอะค่ะมันกระทบยังไงบ้างตัวพี่ตูมเอง
สำหรับตูม มันมีบ้างครับมันมีบ้างจริงๆมันก็คงเป็นเรียกว่าเป็นความรู้สึกเก่าๆที่เราเคยไม่รู้ว่าเราจะผ่านมันมาได้ไหมตอนนั้นเราก็ผ่านมาได้แล้วอย่างเงี้ยพอวันนี้มันถูกหยิบยกขึ้นมาพูดหรือว่าชื่อแบรนด์ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งมันก็รู้สึกแบบ ใจสั่นเหมือนกันนะตอนแรกที่เห็นข่าวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราเองเราก็มั่นใจว่าเราทำถูกต้องอย่างเต็มที่กันแล้วนะตอนนั้นแล้วก็โดนตรวจสอบอะไรออกมาแถลงข่าวเลยเป็นเรื่องเป็นราวหมดแล้วพอวันนี้ พี่อัจฉริยะหยิบขึ้นมาอีกรอบนึงอย่างเงี้ยมันคนในแบรนด์ก็ตกใจอะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เรากลายเป็นว่ามะตูมแต้วพี่หอมอะไรเงี้ยกลับมาโทรศัพท์คุยกันอีกครั้งในรอบหลายปีเลยเหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างคุยกับแต้วแล้วเป็นยังไงบ้างค่อนข้าง
อุ้ยจริงๆต้องขอบคุณแต้วมากๆเพราะว่าตูมไม่ได้จริงๆตั้งแต่เราไม่ได้ทำแบรนด์ด้วยกันนะครับตูมกับคุณแต้วค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเป็นสายการแสดงเราเป็นสายพิธีกรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยได้เจอกันเลยด้วยก็คือนานๆจะเจอกันทีมีเม้นให้กันบ้างเลยครับแต่ว่าพอมีเกิดเรื่องขึ้นก็ได้แบบมีการต่อสายคือเราเองก็อยากคุยกับเขาเพราะว่าอันดับแรกอยากขอโทษ แต้วด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะแต้วเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะตอนนั้นตอนที่เขายังคงทำงานร่วมกับเราอยู่อะครับผมพอมาวันนี้เราแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละเส้นทางแล้วพอมันถูกหยิบออกมาพูดอย่างเงี้ย อันดับแรกอะตูมบอกพี่หอมแบบพี่หอมคุยกับแต้วยังกลัวเป็นห่วงความรู้สึกของแต้วเท่านั้นเลยครับ
แล้วกังวลอะไรยังไง
แต้วมีอีเวนต์28นี้นะ
อ๋อเหรอ
ยังไม่เห็นหมายเลยนะ
หรือเปล่า เออขอโทษหรือว่า
ถ้าเป็นที่ตั้งไม่ได้ก็คือ
ถามแต้วเองดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงครับ
จริงๆเมื่อกี้เราออกจากขอโทษแต้วเพราะว่ามันเป็นกังวลแค่ไหนเพราะ
คือจริงๆตูมอยากขอโทษไม่ใช่แค่แต้วหรอกตูมอยากขอโทษทุกคนเลยครับทุกคนเลยที่ได้รับผลกระทบจากข่าว ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา 2-3 วันนี้ในโหนกระแสเกี่ยวกับแบรนด์ Eighteen นะครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนอกจากขอโทษแล้วอยากขอบคุณเพราะว่าตูมเห็นคอมเมนต์จากแบบตัวแทนเก่าๆจากแบบคนที่เขาเป็นลูกค้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขามาเม้นแบบให้กำลังใจเราเยอะมากๆทุกช่องทางตูมบอกเลยครับตูมอ่านทุกข้อความเลยนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ไอ้อย่างพอตอนย้อนกลับไปต้นหอมเคยบอกว่ามัน ถึงกับขั้นอ่ะใช้คำว่าเจ๊งด้วย
ครับ
มันถึงเป็นขั้นนั้นเลยไหมณวันนั้น
ง่ายๆพี่เอาง่ายๆเลยไม่ต้องถามตูมถามทุกคุณถ้าแบรนด์ประสบความสำเร็จเราจะหยุดทำหรอครับ
เออ
ง่ายๆเลยครับธุรกิจทุกตัวถ้าเกิดมันกำไรมันประสบความสำเร็จทุกตัวไปต่อได้หมดไม่งั้นเราจะมีแบรนด์ที่อยู่กันมาแบบ10 ปี20 ปีหรอครับถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นณวันนั้นมันเจอวิกฤตแต่มันเป็นวิกฤตที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์หลังบ้านเราไม่สามารถออกมาพูดกับประชาชนได้ณเวลานั้นก็ตามที่พี่หอมแจ้งไว้ในรายการเลยครับว่า Eighteen ไม่ได้กำไรนะครับ
จริงๆกับตัวผู้เสียหายที่เขามา แจ้งกับทางพี่อัจฉริยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเรามองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือจริงๆคุณอัจฉริยะเขาก็ทำหน้าที่ตามสังคมที่เขาทำเนาะแต่ส่วนตัวตูมมองว่าปัญหาเกิดที่ไหนแจ้งที่นั่นดีกว่าเพราะว่าตอนที่เราเคยมีปัญหากันเมื่อ5 ปีที่แล้วก็มีตัวแทนมาแจ้งมาเคลมมาใดๆต่างๆทำการตลาดไม่ได้อยากขายแต่ขายยังไม่ได้เพราะว่าโดนกดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมีการ เยียวยามีการพูดคุยแล้วก็มีการแบบตรงนั้นจบไปแล้วครับพอวันนี้ตูมก็ไม่รู้ว่าผู้เสียหายที่หลงเหลืออยู่ที่ไปแจ้งกับคุณอัจฉริยะเป็นใครบ้างเป็นตัวแทนสายไหนหรือว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้มันไม่ใช่อยู่ในความควบคุมของตูมและอีกอย่างหนึ่งตูมไม่ได้ร่วมงานกับทางบริษัทผู้ผลิตมาเกือบ5 ปีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตูมก็คงไม่มีอำนาจในการตอบแทนบริษัทว่าจะดูแลตรงส่วนไหนได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับมะตูมพี่หอมหรือแต้วเราเป็นคนสาธารณะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาใครมีปัญหาอะไรก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องติดต่อเราไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีตูมว่าตอนนั้นมันเคลียร์จบไปแล้วแต่ถ้าเกิดตูมก็อยากที่จะรับฟังนะครับและดูว่าบริษัทเขาจะดูแลตรงนี้ต่อไปได้ยังไงบ้าง
ตูมคิดว่ามันเป็นเกมการเมืองไหมเพราะว่าเขาจะย้ำกับไอ้นั่นเอา
คำถาม
ไม่ใช่เพราะว่าเขาจะย้ำกับสส ก็คือก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้เป็นสสไงก๊อฟ เพราะตอนนี้เขาเป็นแล้วเขาก็จะย้ำอยู่ตรงนั้นเราคิดว่า มันดูโยงกันไหมหรือว่ายังไงตามความรู้สึกเรา
ไม่ออกความเห็นดีกว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องภายในภายนอกยังไงแต่ว่าส่วนตัวแล้วเรา เคยโปรโมทแบรนด์นี้จริงๆเราเคยรับหน้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เราเลิกทำมาแล้วแต่ณวันนี้ถ้ามีคนพูดถึงอยู่ตูมก็พร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็สามารถแถลงได้เลยว่าทางแบรนด์เรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคแล้วจริงๆแต่ว่าณตอนนั้นมันเจอวิกฤตก็เลยทำให้จุดจบมาเป็นวันนี้ครับ
จากกระแสสังคมด้วยค่ะทำให้ตอนนี้คนเข้าใจว่าเอทีเองนะคะมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงหรือว่าด้วยหรือเปล่าอยากจะชี้แจงยังไงบ้าง
คืออันนี้อันดับแรกบอกก่อนว่าตัวตูมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบธุรกิจออนไลน์แบบ 100% มาก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตูมคิดว่าณตอนนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรผิดจะบอกว่าตอนนั้นไม่มีโซเชียลก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นแบรนด์ตูมก็อยู่ทุกพื้นที่ของโซเชียลเหมือนกันพี่ๆนักข่าวเองก็เคยมีใครได้ทานแน่นอนตูมมั่นใจมากๆเพราะฉะนั้นน่ะการตลาดของเราตอนนั้นมันไม่ใช่แค่ในองค์กรมันทั่วประเทศถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตูมเลยมองว่า ระบบของเราที่เราทำตอนนั้นน่ะมันคือขอใบอนุญาตขอทุกอย่างจากผู้ใหญ่คือเราโดนตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนตรวจสอบหมดทุกอย่างแม้กระทั่งกรมอาหารและยาก็ออกมาแถลงผอ.ออกมาแถลงเองแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตูมเลยมองว่าถ้าเกิดจะไปลิงก์กับธุรกิจบางประเภทที่เกี่ยวกับเครือข่ายณปัจจุบันนี้ครับตูมคิดว่าน่าจะใช้กันไม่ได้นะครับในส่วนตัว
อย่างพอเอ็กซ์มันปิดแล้วมันให้อะไรกับเรามาบ้าง
โอ้โหคำถามนางงามมาก ให้มะตูมได้เรียนรู้จัก อะไรอีกเยอะมากครับในชีวิต
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นแบบพี่ต้นหอมก็โดนผลกระทบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ตูมโดนไหม
นิดนึง โชคดีที่เราแบบโชคดีก็ไม่ได้เนาะ โชคร้ายแหละที่เรายังไม่ได้มีงานเยอะเท่าต้นหอม แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราเป็นเจ้าของรายการนะครับตูมเป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ทำรายการออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการตูมมันไม่ใช่แค่คนที่มาจ้างตูมไงมันคือลูกค้า หลัก20ตัวเพราะฉะนั้นตูมก็ต้องแบบคอยเช็คลูกค้าตลอดว่าโอเคไหมแต่ว่าขอบคุณมากจริงๆคือทุกๆแบรนด์ทุกๆองค์กรหรือว่าลูกค้าที่ร่วมงานกับทางตูมตอนนี้คือเขาโอเคกันหมดเลยเขารู้สึกว่าแบบเอ้ยอันนี้เรื่องหลายปีแล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วก็พี่หอมออกมาต้องขอบคุณพี่หอมด้วยแล้ววันนี้วันเกิดพี่หอมด้วย Happy Birthday นะโอ้ยจะร้องไห้
พี่ตูมก็มีงานต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะคะนี่เราสร้างความเข้าใจให้กับลูกค้าที่ต่างประเทศยังไงบ้างเพราะเขาอาจจะไม่ได้ฟังการอธิบายทั้งหมดที่ผ่านมา
แบบ คือเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักวันสองวันที่แล้วเนาะแล้วแบบในโหนกระแสตูก็ไม่สามารถที่จะมาแปลเป็นอังกฤษได้นะด้วยความแบบมันค่อนข้างที่จะแบบดุเดือดเนี่ยครับตูมองว่าไม่ว่าคนชาติไหนก็ตามจะไทยหรือต่างประเทศนะครับถ้าต้องการคำตอบอะไรกับตูมในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคมและกันตูมพร้อมตอบทุกอย่างที่ตูมคิดว่าตูมพอจะช่วยเหลือแล้วก็ตอบได้ครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศตูมยินดีหมด
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างส่งผลกระทบด้านเสียกับเราเหมือนกันเราได้คุยกับพี่ต้นหอมไหมว่าเราจะใช้กฎหมายในการปกป้องสิทธิ์รักษาสิทธิ์เรากลับมายังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยปกป้องสิทธิ์ของตัวเองสิแต่สำหรับตูมคือสิทธิ์ของตูมมันถูกพี่หอมยกไปพูดในรายการหมดแล้วตูมมองว่าพี่หอมค่อนข้างชัดเจนมากๆกับการตอบคำถามแบบไม่ได้มีการเซตหรือเตรียมสคริปต์ด้วยซ้ำอ่ะมันคือการ phone in สดๆแล้วเหมือนแบบถูกยิงคำถามแล้วเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาจะตอบเรื่องไหนแล้วอยู่เขาตอบออกมาได้แบบเราฟังเราน้ำตาซึมเลยอ่ะแบบเอ้ยแม่ขอบคุณนะที่แบบ6 ปีที่เราให้ตูมเลือกเขามาเป็นหุ้นส่วน จนกระทั่งวันเนี้ย ไม่ผิดหวังเลยสักวินาทีเดียวที่มีผู้หญิงชื่อต้นหอมอยู่ในการทำงานทั้งใน part ชีวิตจริงและวงการบันเทิงแล้วก็วงการธุรกิจครับ
ตอบสวยมาก
ครับผม
ตอบ